หลังจากที่ครูสันติและพราวได้เข้าไปยื่นหนังสือคัดค้านการยุบโรงเรียนของโรงเรียนบ้านโคกปังแต่แล้วก็ไม่สำเร็จซึ่งจู่ๆผอ.วันชนะก็ได้เข้ามาขวางทั้งคู่เอาไว้ เพราะรู้ดีว่าทั้งคู่นั้นทั้งครูสันติและก็พราวสามารถทำทุกอย่างเพื่อรักษาโรงเรียนบ้านโคกปังเอาไว้แต่เขาก็นั้นก็ไม่อยากให้ครูสันติเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะเขารู้ดีว่าอิทธิไม่มีวันปล่อยครูสันติไปอย่างแน่นอนเพราะว่าเขานั้นคือขวากหนามสำคัญที่ขวางโปรเจกต์ที่อิทธินั้นต้องการที่จะทำจึงได้แต่เตือนเพราะว่าครั้งหนึ่งทั้งคู่นั้นก็เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแต่ว่าครูสันติก็ไม่ฟังพร้อมพูดกับผอ.วันชนะว่าคิดถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นแต่ก็ขอให้เขานั้นออกมาจากกลุ่มของอิทธิเพราะว่าตัวของเขาเองต่างหากที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ส่วนทางด้านครูโชคที่กำลังเตรียมตัวจะไปซ้อมให้กับเด็กๆเพราะว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าทีมบ้านโคกปังก็ต้องลงแข่งขันกับทีมโรงเรียนดาวเด่นวิทยาเพื่อชิงในครั้งนี้แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อครูโชคได้ยินเสียงบางอย่างจึงออกมาจากทางด้านนอกของบ้านพักด้วยความสงสัยเขาจึงค่อยๆเปิดประตูออกมาพร้อมกับถามว่าใครแต่พอครูโชคไม่เห็นก็ได้เดินออกมาดูแค่เพียงพริบตาเท่านั้นมีคนอยู่ด้านหลังและเขาก็มีใครบางคนใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจากทางด้านหลังทำให้ครูโชคนั้นได้สลบไปส่วนทางด้านเด็กๆที่รอครูโชคจนนานเป็นที่ผิดสังเกตทำให้เด็กๆนั้นต้องไปตามครูโชคถึงที่บ้านพักแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งกระแตก็ได้เห็นเพื่อนให้เพื่อนนั้นดูรอยเลือดที่ตกอยู่บนพื้นทำเอาทุกคนตกใจมากจึงรีบไปบอกกับครูพาฝันทันทีซึ่งตัดภาพมาที่ครูโชคที่นอนสลบอยู่แต่พอฟื้นขึ้นมาเขาก็พบว่าอิทธิและก็ลูกน้องของเขานั้นยืนมองอยู่ตรงหน้าและก็พร้อมที่จะจัดการกับครูโชคอย่างที่เคยทำกับตะวันน้องชายของเขาซึ่งครูโชคซึ่งอิทธินั้นไม่ได้ต้องการให้ทีมวอลเลย์บอลของทีมบ้านโคกปังชนะจึงจัดการกักขังเอาไว้ไม่เพียงเท่านั้นอิทธิยังสั่งให้ผอ.วันชนะนั้นจับตัวเด็กๆแล้วก็ครูพาฝันมาด้วยซึ่งถึงแม้ว่าผอ.วันชนะจะเป็นคนโลภมากแต่เขาก็ไม่ต้องการที่จะทำร้ายใครโดยเฉพาะเด็กๆเพราะว่าผอ.วันชนะยังคงมีจิตใจสำนึกของความเป็นครูจึงตัดสินใจช่วยครูโชคพร้อมกับบอกทุกเรื่องทุกอย่างให้กับครูสันติได้ฟังผอ.วันชนะจึงตัดสินใจช่วยครูโชคพร้อมกับบอกเรื่องราวทุกอย่างให้กับครูสันติได้ฟังซึ่งครูสันติและก็พราวไม่รอช้ารีบพาตำรวจมาช่วยครูโชคและก็ครูพาฝันแล้วก็พาเด็กๆหนีไปทันทีแต่แล้วอิทธินั้นก็ไม่ปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นเขาจึงจัดการตักราดถอนโคนทั้งผอ.วันชนะและก็ครูโชคทำให้ครูโชคนั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนทางด้านอิทธิแล้วก็ เหล่าลูกน้องที่คิดต่อสู้กลับถูกตำรวจวิสามัญจนตาย ซึ่งถึงแม้ว่าผอ.วันชนะจะกลับตัวกลับใจและได้เป็นพยานนำหลักฐานมามอบให้กับทางตำรวจเกี่ยวกับทุกเรื่องที่อิทธิได้ทำแต่เขานั้นก็มีความผิดทางวินัยจนทำให้ผอ.วันชนะได้พ้นสภาพความเป็นผอ.ของทางโรงเรียนดาวเด่นวิทยา แต่ถึงอย่างไรผอ.วันชนะก็ขอมีส่วนร่วมทำหน้าที่ผอ.ของโรงเรียนดาวเด่นวิทยาเป็นครั้งสุดท้ายด้วยการเข้าร่วมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมบ้านโคกปังและทีมดาวเด่นวิทยา ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ถึงแม้ว่าครูโชคจะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยมีครูพาฝันคอยดูแลอยู่แต่แล้วเด็กๆทุกคนก็ไม่ย่อท้อร่วมมือร่วมใจในการสู้ครั้งนี้ไม่เพียงเท่านั้นแก้วตาที่มีอาการป่วยดีขึ้นจึงขอมีส่วนร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยในการแข่งขันในเซตนี้เป็นการแข่งขันชี้ชะตาของโรงเรียนบ้านโคกปังทำให้เด็กๆทุกคนมุ่งมั่นในการแข่งขันมากจนในที่สุดทีมบ้านโคกปังก็สามารถเอาชนะทีมดาวเด่นวิทยามาได้อย่างขาดลอยทำให้ครูสันติและก็พราวที่เชียร์อยู่ข้างสนามก็ดีใจมากจับมือแล้วโอบกอดกันอย่างคนรักแต่พอทั้งคู่รู้สึกตัวก็รีบผลัดกันออกจากกันด้วยความเขินอายต่างจากวันชนะที่โรงเรียนของเขาได้พ่ายแพ้อย่างเจ็บใจแต่เขานั้นก็มีน้ำใจนักกีฬามากพอยอมรับต่อความพ่ายแพ้นี้ในการชนะครั้งนี้ของโรงเรียนบ้านโคกปังโด่งดังไปทั่วจนทำให้ได้รับข่าวดี เมื่อมีหนังสือมาถึงครูสันติเรื่องการยกเลิกโรงเรียนบ้านโคกปังทำให้ทั้งครูและนักเรียนและชาวบ้านทุกคนต่างดีใจพร้อมกับสัญญาว่าจะพัฒนาทีมวอลเลย์บอลของโรงเรียนบ้านโคกปังต่อไปโดยมีครูโชคหรือว่าสายฟ้าเป็นโค้ชของเด็กๆและถึงแม้ว่าโรงเรียนบ้านโคกปังจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กๆก็ตามครูสันติซึ่งเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนบ้านโคกปังสัญญาต่อทุกคนว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นครูที่ดีของโรงเรียนบ้านโคกปังต่อไปพร้อมกับร้องขอให้พราวนั้นได้อยู่และใช้ชีวิตที่นี่กับเขาพร้อมกับบอกรักและก็ขอเธอแต่งงานซึ่งเช่นเดียวกับครูโชคที่ขอพาฝันเป็นแฟนท่ามกลางเด็กๆของโรงเรียนบ้านโคกปังที่ดีใจที่ทำให้โรงเรียนของตัวเองนั้นพ้นวิกฤตในครั้งนี้จบบริบูรณ์ค่ะ